ไฮโซสาว สุดทนถูกลูกชายคนเล็กดีเจชื่อดังบุกทำร้ายแจ้งความแล้วคดีไม่คืบ กรณีนางสาวธัญสมินมหาโชติเทวากุลไฮโซสาวเจ้าของเพจเบลยานบารมีเดินทางเข้าพบนายเอกภพ เหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเพื่อช่วยเหลือติดตามคดีหลังถูกอดีตสามีลูกชายคนเล็กดีเจชื่อดังและนักจัดรายการวิทยุชื่อดังในยุคเจ็ดสิบ บุกทำร้ายร่างกายถึงหน้าบ้านเหตุเกิดช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้ามีการเข้าแจ้งความไปหลายครั้งแต่คดีไม่คืบ โดยไฮโซสาวนางสาวธัญสมินกล่าวว่าตนเองคบกับอดีตสามีคนนี้มาประมาณสองปีซึ่งช่วงหกเดือนแรก ได้มีการแยกทางกันไปแล้วเนื่องจากถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดซึ่งก็ไม่รู้สาเหตุอยู่ๆก็หงุดหงิด มักจะชอบเก็บไปคิดเองทึกทักเองแล้วก็มาลงมือทำร้ายเรา ช่วงนั้นก็เลยขอจบความสัมพันธ์ไม่อยากถูกทำร้ายอีก แต่มารู้ตัวภายหลังที่เลิกล่ากันไปว่าตนเองตั้งครรภ์ เลยกลับมาคบกันอีกครั้งซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าคงจะเลิกพฤติกรรมที่ชอบทำร้ายมาเป็นพ่อที่ดี แต่กลับทำให้พฤติกรรมรุนแรงขึ้นไปอีกไม่ว่าจะตอนท้องหรือตอนคลอด และพฤติกรรมเหล่านี้ทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายต่างรู้ดีว่าตนถูกทำร้ายถูกด่าทออะไรบ้าง และทุกครั้งที่ทำร้ายเราก็จะมีการด่าทอไปถึงลูกสาวสองคนซึ่งเป็นลูกติดรวมถึงด่าแม่ ด่าครอบครัวเราซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ ตั้งแต่คบกันมามีรอยฟกช้ำตลอดเวลาของเก่าไม่หาของใหม่ก็มาอีก ซึ่งบอกใครไม่ได้เพราะเราไม่อยากให้ใครมาด่าเขาและที่ผ่านมามีพฤติกรรมเรื่องของการเสพยา และเคยเห็นผงสีขาวขาวติดที่จมูกและเขาก็ยอมรับเองว่าเล่นรวมถึงเคยส่งข้อความว่าเล่นยามาจะไปฆ่ามึก ซึ่งพฤติกรรมที่ทำกับเราก็ไม่รู้ว่ามาจากฤทธิ์ของยาหรืออะไรแม้กระทั่งรถจอดเฉยๆเขาก็มาเตะมาถีบ ที่ผ่านมาครอบครัวเขาเองก็มาห้ามปรามแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากเมื่อทำแล้วก็ขอโทษ วันนี้ในเมื่อใครมาขัดการชีวิตของเราไม่ได้ความปลอดภัยของเราของลูกเราทั้งสองคน รวมถึงคนอื่นๆในครอบครัวเราจะเป็นยังไงถ้าวันนี้ไม่ตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้เพราะเราถูกคุกคามข่มขู่มาตลอดเวลาส่วนจะเป็นเพราะความหึงหวงหรือไม่นั้นตนคิดว่าก็น่าจะมีเพราะเขามักจะคิดระแวงตลอดเวลา ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถึงถึงอาจจะมาจากฤทธิ์ของยาเสพติดก็เป็นได้ตนให้อภัยมาตลอด แต่เมื่อคืนทนไม่ไหวจริงๆและก่อนจะเข้ามาก็ส่งข้อความมาข่มขู่ว่าจะเข้ามาฆ่าเรา ซึ่งตนได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดแล้ว ด้านนายเอกภพกรณีนี้มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการทำร้ายร่างกาย รวมถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งผู้เสียหายมีการเข้าแจ้งความไปแล้วหลายครั้งแต่คดีไม่คืบหน้า ซึ่งก็ไม่ทราบด้วยเหตุอะไร หลังจากนี้ก็คงต้องพาไปพบเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ เพื่อเข้ากระบวนการคุ้มครองพยานต่อไป